เออ เขาทำงานกัน เขาไปเที่ยวกัน เราก็ทำงานตรวจ ตึกด้านนอก ตรวจ ห้างด้านนอก พวกแม่ค้าไม่มา เอ่อ วันหยุดสามวันน่าจะ น่าจะน้อยนะแม่ค้าวันนี้ เพราะว่าวันหยุดสามวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์ เดินตรวจ ดูความเรียบร้อยของห้าง พ่อค้าแม่ค้ายังไม่มากันเลย ยังไม่มาเลยฮะ แต่เขาก็เริ่มเอานี่มาวางกันแล้วนะ เห็นไหมฮะ ที่ด้านหน้าห้าง ก็มีแม่ค้าก็เอาผักมาลงแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนก็จะเต็มนะฮะ เนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเต็มหมดอะ ตรวจดู ความเรียบร้อย วันหยุดสามวันเราต้องทำงาน เออ เขาไปเที่ยวกันเราทำงาน ทำงาน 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 เนี่ยฮะ ร้าน เนี่ยฮะ ด้านหน้าเนี่ยที่ ที่ผมบอกครับ วันละร้อยเนี่ย ด้านหน้า ด้านหน้ายาวไปเนี่ยฮะ วันละร้อยบาท เนี่ย วันนี้แม่ค้าน้อยนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ย เขาจะมากันแล้วนะ นี่ถือว่าน้อยนะ เพราะปกติเขาจะมา น่าจะเป็นวันพระใหญ่นะฮะ เขาก็เลยหยุดกันเยอะนี่ นี่เขาจะมาเตรียมนะฮะ เห็นไหม เตรียมกันนะ แม่ค้าน้อย อ้าว ตู้ไทยพาณิชย์เขาเอาออกไปแล้วนี่ ตู้ไทยพาณิชย์เขาออกไปแล้ว อืม น่าจะหมดสัญญานะ นี่ฮะ ก็ดูความเรียบร้อยของห้าง ข้างใน อันนี้ข้างในไม่เป็นไรครับ ข้างใน นี่ เนี่ยไฟไอ้ ไอ้นี่ก็ไม่ปิดกัน น่าจะดึงไฟไอ้ชั่งกิโลออกซะ อืม ไม่มีใครสนใจ ขึ้นไปดูชั้นสองก่อน อืม ปกติเนี่ยแม่ค้าจะมาหมดแล้วเนี่ยเต็มแล้ว เพราะวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์จะเป็นวันพระใหญ่ เนี่ยเขาก็จะเอามาไว้เงี้ยฮะ มาไว้เงี้ยกัน ว่าจะตรวจอย่างเงี้ย ตรวจ ข้างบน ขึ้นสะพานลอย เฮ้ วันนี้ลูกน้องไม่มาครับ วันนี้ลูกน้องหยุด มันเข้ากลางวันหรือเปล่าไม่รู้นะ เปลี่ยนกะกัน ผมก็อยู่กลางคืน แล้วก็เดี๋ยวน้องอีกคนก็จะมา เนี่ยฮะกลางคืน เอ้ย มันปิดไอ้เหล็กนี่แทนที่มันจะปิดสองอันเนาะ มันก็ปิดอันเดียว เออ ถ้าไม่มีคนดูนี่แค่มันก็จะลำบาก เนี่ยแทนที่มันจะเอาเหล็กปิดอย่างเงี้ยสองอัน มันก็ไม่ปิด อืม ผมก็เดินตรวจเงี้ยฮะทุกวัน ความเรียบร้อย ประตู เดินตรวจห้างคืนนะ ทำงาน ทำงาน ร้อยดี นี่คือชั้นสองนะฮะ เรียบร้อยดี เดินดูความเรียบร้อยนะฮะ เดินตรวจ จริงๆมันจะมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งวันนี้ เปลี่ยนกะเข้า น่าจะเข้ากลางวันน่ะ ก็เลยอยู่คนเดียว เดี๋ยวมีลูกน้องมาอีกคนหนึ่งเที่ยงคืนครึ่ง เนี่ยชั้นสองก็ต้องขึ้นสะพานลอยมานะฮะ เพราะที่เดินเนี่ยวันนี้ดู มาดูแล้วรอบมันไม่มีแม่ค้าอยู่ไง แม่ค้าเขาเอาของมาวางแล้ว ปกติจะมีพวกวินมอเตอร์ไซค์พวกแม่ค้าอะไรเนี่ยเยอะ มาเนี่ยฮะ อันนี้ก็ศูนย์อาหารชั้นล่าง นี่ชั้นล่าง ชั้นล่างศูนย์อาหาร ปกติจะมีพวกแม่ค้าเนี่ยมากันเต็มแล้วเนี่ยป่านนี้ วันนี้ไม่มี เพราะว่าอาจจะเป็นวันหยุดเนาะ นี่ฮะ อันนี้ถนนก็อนุนลาสเวกัสเก่า นะฮะ ก็เดินดูตรวจดูไปเรื่อยๆนะฮะ รอบหนึ่งก็ดูรอบหนึ่ง นี่ข้างในข้างในฮะ แล้วเขาก็เข้าไม่ได้ ก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ เนี่ยฮะ อันนั้นก็ประตู ทางไปยะโม เดินดูความเรียบร้อยฮะ ความเรียบร้อย ไม่มีอะไรฮะ ก็นี่เป็นร้านเนี่ย เนี่ย เราก็หนึ่งร้อยบาท เนี่ยเขาก็เอา เอาผักมาลงแล้วเขาก็ไป แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมากัน อืม เนี่ยเขาเอามาลงแล้วผัก อันนี้ก็ชั้นใต้ดินนะเนี่ย เนี่ยเป็นออฟฟิศ ด้านล่าง เนี่ยประตู ประตูทางไปย่าโมอ่ะ สวยไหมฮะเนี่ยห้างมันมันทำเลดีครับ อันนี้ก็เป็นตู้เป๊ปซี่ที่เขามาเช่าขาย อันนี้เป็นลานจอดรถนะฮะลานจอดรถทั้งหมด เนี่ยลานจอดรถ เขาก็จะพวกแม่ค้าแม่ค้าอะไรเขาจะเอาของมาเก็บกันเนี่ย นอนก็มี อันนี้ก็พวกแม่ค้าตอนดึกๆก็จะเต็มเนี่ยฮะ ผมก็จะมาเก็บตังค์เนี่ยช่วงเนี้ยครับช่วงเนี้ย เนี่ย อันนี้คือในออฟฟิศข้างใน เปิดไฟอยู่นะ เนี่ยมันก็จะมีพวกเอ่อ พวกทำงานเอ่อน่าจะเป็นโรงงานนะฮะเขาจะเอา มอเตอร์ไซค์มาฝากไว้นะ จอดฟรีอ่ะไม่ได้เก็บเราไม่เก็บตังค์นะมอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็มาจอดไว้นะพวกทำงานโรงงานอะไรเงี้ย ครับด้านข้างเงี้ย เดินดูฮะ ตรงตรงไปนู่นก็จะเป็นตลาดประปานะฮะเนี่ยตรงไปเนี่ย ตรงไปเนี่ยเป็นตลาดประปา อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นใต้ชั้นใต้ดินนะที่จะรถเข้าไปจอดนะฮะ เอ่อถ้าเต็มจริงๆก็ร้อยกว่าคันนะร้อยกว่า เข้าออกเข้าออกฮะเนี่ย เอาผมก็จะเข้ามาในออฟฟิศแล้วก็ตรวจดูอันนี้ห้อง chiller ก็ตรวจเนี่ยฮะ ชั้นใต้ดินก็ไม่มีอะไรฮะนี่ ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไร ก็รออ่าพนักงานมาเที่ยงคืนครึ่ง นี่ฮะครับประมาณนี้ ไม่มีอะไร เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่เก็บตังค์ตอนเช้าอันนี้กลางวันก็จะเป็นอัตโนมัตินะกดปุ๊บบัตรแล้วก็จะออกเองนะฮะ นี่ก็ในออฟฟิศนะครับในออฟฟิศ ต้องเอาไปฉายเก็บไว้ก่อน เพื่อฉุกเฉินเอา นี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ